พระเจ้า ชีวิต ชีวิตของเราพระเจ้า ชีวิตจะอยู่เพื่อพระองค์ พระเจ้า ชีวิตนั้นให้อยู่จะเพื่อพระองค์ จะอยู่เพื่อพระองค์ พระเจ้าจะอยู่เพื่อพระองค์ พระองค์และพระองค์ พระองค์และพระองค์เท่านั้น พระเจ้าที่เราจะมีชีวิตอยู่ พระเจ้าค่ะ อย่าให้เราอยู่อย่างไร้จุดหมาย พระเจ้าอย่าให้เราอยู่อย่างเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน โอ้พระเจ้าให้ชีวิตของเราอยู่ อย่างรู้ว่าเราอยู่เพื่อพระคริสต์ พระเจ้าเพื่อที่เราจะทำชีวิตของเราเพื่อพระคริสต์ และแม้ชีวิตของเราไม่อยู่ที่นี่นั้นการตายจะเป็นกำไรของเรา พระเจ้าเพื่อเราจะไม่กลัวแม้ในวันแห่งความยากลำบาก และเราจะไม่หวาดหวั่นแม้ในสถานการณ์ที่น่าคร้ามกลัวหรือหวั่นเกรง เพราะพระเจ้านั้นทรงอยู่ข้างเรา พระเจ้าทรงยืนอยู่กับเรา พระเจ้าใครเล่า ใครเล่าจะต่อต้าน พระเจ้าผู้อยู่ในเราเมื่อเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ และพระเจ้าค่ะการตายนั้นจะเป็นกำไร เมื่อเราใช้ทุกลมหายใจของเราเพื่อพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ความอยากฆ่าตัวตาย หรือความท้อแท้ในชีวิต พระเจ้าหรือการเหน็ดเหนื่อยในการใช้ชีวิต โอ้พระเจ้าเราให้มันหมดไป ให้มันหมดไป หมดไป เหมือนกับผ้าที่ถูกซัก เอารอยดำเปื้อนออกจากชีวิตของเราไป และนี่เนี่ยพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะเหมือนกับพระคริสต์ เพราะเราอยู่เพื่อพระคริสต์และเป็นเหมือนพระคริสต์ และเมื่อเราตายนั้นเขาพระเจ้าเราขอกำไรจากพระองค์ พระเจ้าเราคร่ำครวญวิงวอนกับพระองค์ในเวลานี้ เพื่อที่พระเจ้าเราจะไม่ลืมที่จะมีชีวิตอยู่กับพระเจ้า เราจะไม่ลืมว่าพระเจ้าทรงมีชีวิตอยู่ในเรา นี่แน่เราได้ตายไปแล้ว และพระคริสต์ได้มีชีวิตใหม่ขึ้นกับเรา เหตุฉะนั้นพระเจ้าเราจึงไม่ได้หวั่นกลัวหรือคร้ามเกรงต่อสิ่งใดๆ แม้ในวันที่ยากลำบาก แม้ในวันที่การข่มเหงเข้ามา แม้ในวันที่ใครไม่เข้าใจ แต่พระเจ้าค่ะเมื่อเราตัดสินใจดำเนินชีวิตกับพระองค์ พระเจ้าเราจะไม่กลัวแม้แต่ความตาย แต่พระเจ้าในขณะเดียวกันนี่แน่เราจะไม่ได้วิ่งหาความตายเช่นเดียวกันพระเจ้า แต่เราจะวิ่งหาชีวิตเพราะพระองค์คือชีวิต คือน้ำแห่งชีวิต และน้ำธำรงชีวิต พระเจ้าเราลูกขอน้ำธำรงชีวิตของพระองค์ดำรง และเต็มและพุ่งออกจากเรา อยู่ในเรา ห้อมล้อมเรา ยังท่วมท้นอยู่ในเรา และมากขึ้นอีกเถิดพระเจ้า เพื่อเราจะดื่มด่ำชีวิตของพระองค์ และนี่แน่เมื่อข้าพระเจ้ามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อพระคริสต์ และแม้ในยามที่ข้าพระเจ้าตาย ข้าพระองค์ได้กำไร เพราะกำไรของข้าพระองค์คือพระองค์ กำไรของผู้ที่มีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นั้นคือการได้เห็นพระเจ้าที่เขารัก และนี่แน่พระเจ้า เราจะไม่ได้รอคอยในวันที่เราได้ล่วงหลับไป แต่แม้ในวันที่เราตื่นอยู่นั้นเราจะล้างมือของเราให้สะอาด ล้างใจของเราให้บริสุทธิ์ เพื่อที่พระเจ้าแม้ในขณะที่เรายังมีชีวิตเพื่อพระคริสต์ พระคริสต์ที่อยู่ในเรา เราจะเห็นพระองค์ เราจะอยู่ด้วยกันกับพระองค์ พระองค์นั้นจะเห็นเรา เหมือนที่เรานั้นจะได้เห็นพระองค์เสมอ พระเจ้า นี่เนี่ยคือพระประสงค์ของคนที่รักพระองค์ เพราะนี่แน่คือพระประสงค์ของพระองค์สำหรับทุกคนที่รักพระองค์ คือที่เราจะมีชีวิตอยู่ในพระองค์ร่วมกัน และเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานวิงวอนในเวลานี้ วิงวอนในเวลานี้ เพื่อที่ผู้ที่ดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์ เขาจะไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใด นี่แน่เพราะเมื่อผู้ที่ดำเนินกับพระคริสต์แม้ในเวลาที่เขาเจอสิ่งใดก็ตามพระเจ้าท้าทายเหลือเกิน พระเจ้าเขาจะไม่หวั่นเกรงสิ่งใดเลย ฮาเลลูยา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ชำระใจของเราเถิดพระเจ้า ชำระมือของเราเถิดพระเจ้า เพื่อเราจะได้เห็นพระเจ้าและเดินร่วมกันกับพระเจ้า และข้าพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน